야, 동상가 어디?
법원이
법원에 있다고?
보실리야, 이리 와.
행정복지센터.
ไม่หนาวนะคะ
얘네 동네에 있어, 얘네 동네.
어? 어, 개 찍어라.
<laughs>
나폭내 동네에 있어.
아저씨, 나 찍어줄게.
어?
나 찍어 보내줄게.
아, 근데 저기가 뭐야?
<laughs>
저기.
역시 나폭내 동네에 있다고.
어, 뭐야? 이리 와, 이리 와.
내 찍어줄게, 오라.
아, 괜찮아. 괜찮아. <laughs> 아저씨.
자, 불러라, 개를 불러라. 그냥, 야, 어둡다, 어둡다.
아니요.
야, 씨.
배 타고 이렇게, 이렇게,
이렇게 찍어래.
여기.
오나, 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 찍어라. 개를 불러라. 오나.
호시.
됐다.
돼요?
어.
오빠 나 씻어줄게.
여기로 가라.
네, 됐어요. 됐어요.
지금 자기야.
찍었어요.
먼저 보내봐. 내 그런 데 보내봐라, 카톡.
네, 이따 보내줄게요.
야, 아, 해. 아, 해. 아.
내 두 마리만 개를 데리고 여기 나와 나온다. 이.
이거 먹고 안 돼. 슉. <laughs> 야, 그거 안 돼. โอ้ นี่นะคะ บรรยากาศตอนพักเที่ยงนะคะ กินข้าวเสร็จละ หลังหิมะตกนะคะ เมื่อคืนตกหนักเลย เมื่อเช้าหิมะเยอะกว่านี้นะ เกลือเลย <laughs>
여기 서 있어, 찍어줄게.
네?
찍어줄게, 서 있어.
아, 아니요, 괜찮아요.
괜찮아.
<laughs> เมื่อเช้าตรงนี้เต็มเลยนะคะ แต่ว่าแดดมันแรงนะคะ มันก็เลยละลายเนาะ มันไม่แข็ง เพราะว่าอากาศมันไม่ได้หนาวมากนะคะ ถ้ายังติดลบอยู่ตรงพรุ่งนี้มันก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งนะคะ เดินไม่ได้นะ นี่นะคะ บรรยากาศ ไม่ได้เก็บภาพมาฝาก หิมะมาฝากทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ทำคลิปมาก็กลับบ้านนะคะ มีปีนี้นะคะ ที่อยู่ไม่ได้กลับบ้านเพราะติดโคโรนานะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ มันไม่ค่อยสวยแล้วอะ แต่ตอนเช้ามันสวยมากเลยนะคะ แต่เพิ่งไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าเขากำลังกวาดถนนพอดี แต่มีรูปมาฝากนะคะ นี่นะ ก็ประมาณนี้เนาะ เหมือน นุ่นเลยนะคะ ต้นนุ่น กำลังร่วงลงมานะคะ แดดแรงนะคะ แดดอุ่น อาทิตย์หน้าก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ ก็จะไม่ค่อย หนาวมาก ไม่ติดลบเยอะนะคะ ตอนเช้านี่ตรงนี้เต็มเลยนะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมนะคะ นี่กำลังร่วงนะคะ เหมือนต้นนุ่นต้นฝ้ายเลยนะคะ นี่เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ กำลังปลิวร่วงจากต้นไม้เลย เดี๋ยวไปหาพกชิกีนะคะพกชิกีรออยู่แล้ว พ่อไปไหน พกชิกีอ่ะ 아빠 기다렸지? 아빠 어디 갔어? 어? 어? 아빠가 어디 갔어? 응? 기다려. 기다려봐. 아빠 올 거야. 아! <laughs> เสียวนะคะ เสียวกัด 기다려. 기다려. 알았어? 응? 앉아. 앉아. ไม่นั่งนะ เปิดไม่ได้นะคะ ต้อง 기다려. 보시기야. 보시기. 그만해. เสียงดัง ก้อนหิมะ จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศพักเที่ยงนะคะ ก็ กินข้าวแล้วก็แต่ละคนก็ไปหามุมพักผ่อนของตัวเองนะคะ ช่วงนี้งานน้อย น้อยมากแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นปกติของทุกปีนะคะ เดือน กุมภาเดือนมกรา มกรากุมภานี่ก็จะงานน้อยนะคะ แต่ ด้วยโควิดเนาะก็ทำให้น้อยลงไปอีกนะคะ นี่นะคะ ช่วงเดือนนี้ก็จะทำเกี่ยวกับปฏิทินสมุดโน้ตนะคะ เป็นปฏิทินด้วย เป็นสมุดโน้ตด้วยนะคะนี่ อันนี้เป็นเครื่องทำนะคะ เป็นสมุดโน้ตแบบนี้นะคะ สมุดโน้ตแล้วก็มีปฏิทิน อยู่ข้างในนะคะ เป็นปฏิทิน เอาไว้โน้ต แล้วก็ พึ่งก็ทำเครื่องตรงทำตรงนี้นะคะ ไม่ได้ทำเครื่องแล้วเนาะเครื่องเอาไว้ช่วง ปลายปีนะคะ ถึงได้ทำปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ นี่เนาะพึ่งก็มาแปะสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ นี่ สติกเกอร์ แปะลงไปที่นี่นะคะ นี่นะแค่นี้ <laughs> ยืนแปะทั้งวันนะคะ งานไม่ได้เร่งอะไรแล้วก็ชิวๆ กันได้นะคะทำ นี่ก็แปะสติกเกอร์เหมือนกันนะคะแปะทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะ สติกเกอร์บาร์โค้ดแบบนี้แล้วก็จะเอาไปเข้าเครื่องตรงเมื่อกี้นะคะที่เพิ่งถ่ายให้ดูนะ เครื่องตรงนั้นนะคะ ทำออกมาเป็นเล่มนะคะ แล้วก็กระดาษที่เจาะก็มาจากเครื่องที่เพิ่ง ถ่ายให้ดูวันคลิปครั้งที่แล้วนะคะ จากอยู่ตรงลงนั้นนะคะ เอามาประกบกันแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องตรงนั้นนะคะก็ออกมาเป็นสมุด โน้ต แบบนี้นะคะ สมุดโน้ตแบบเมื่อกี้นะคะมีหลายสีนะคะ นี่นะ ตอนเพิ่งมาใหม่ๆชอบมากเลยนะคะ ปกติก็เป็นคนชอบสมุดแบบนี้อยู่แล้วด้วยที่มีขอบๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้มาทำโรงงาน ปฏิทินนี้พอดีเลย นี่เนาะ ทำของปีต่อไปนะคะ ปี 2022 ทำปีนี้แล้วก็ส่งปีนี้นะคะ แล้วก็ กว่าจะ ส่งไปทางเรือนะคะ ก็ไปถึงก็ ปีหน้าพอดีนะคะ พอทันขาย อันนี้เป็นส่งไป อเมริกานะคะ ส่งไปแคนาดา ไปออสเตรเลียนะคะ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยืนแปะแบบนี้ทั้งวัน เอาสติกเกอร์มานะคะ แปะ แค่นี้นะคะ งานเกาหลีนะคะ จะมีทั้งแบบง่ายแล้วก็แบบ ยุ่งนะคะ ก็แล้วแต่ เหมือนแบบจะว่าดวงก็ว่าได้นะคะ ว่า <laughs> แล้วแต่ดวงนะ ใครที่สอบมาแล้วจะไม่ได้เจอโรงงานแบบไหนนะคะ ก็แล้วแต่ดวงเนาะ กับอยู่กับที่เราเลือกก็ประมาณ ที่เราเลือกมาก็ประมาณ 10-20% ที่จะได้มาตรงตามที่เราต้องการนะคะ แต่นอกนั้นก็ดวงนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะเลือกอะไรมา นี่เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พึ่งก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ บรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย